สวัสดีจ้า สวัสดีค่ำวันอะไรวันนี้ วันอังคารที่ 21 นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยจะมาทำแกงเส้นจ้ะ นี่กระดูกไก่ว่ามันกระดูกไก่มันเป็น อกไก่ อกไก่แต่ว่าติดกระดูกนะคะ มีอัน ใส่2ชิ้นนะคะ ใส่2ชิ้น นะคะ เดี๋ยวจะมาเฮ็ดน้ำซุป เครื่องใส่น้ำซุปมีอันกะซิมี สลาลีนะคะเนาะ แครอท แล้วก็หอม ครึ่งหนึ่ง กินไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งใส่ตู้เย็นได้นะคะ วิธีถนอมอาหารของมีแอนนะ มีแอนแรปพลาสติกเอาไว้นะคะ แล้วก็ขิงค่ะขิง คือกันกินเหลือมีแอนจะแรปพลาสติกไว้นะคะ แล้วก็กระเทียมนี่เอาไว้ข้างนอกนะคะ กะ วันนี้มีเห็ดหอมพร้อมนะ มีแอนแช่น้ำไว้ตั้งแต่ ยังบ่เที่ยงไหมคะประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ตอนนี้5 โมงครึ่ง5 โมงแลงนะ ปาเข้าไปจากชั่วโมงเหรอ1 2 3 4 5 6 7 7 ชั่วโมงครึ่ง7 ชั่วโมงครึ่งนะ จริงๆ4 ชั่วโมงขึ้นไปก็ดีนะก็สิซอฟกำลังดี นะ เดี๋ยวมีแอนก็สิไปล้างน้ำอีกที่หนึ่งนะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้น นี่พ่อบ้านซื้อมาไว้ให้แบบว่าเป็นหลายๆแพ็คเลยนะ เพราะว่ามัก นะ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตล้างผักไก่ล้างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เฮามาต้มน้ำซุปกันจ้านะจ๊ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ทำอาหารมุมสูงนะคะ มุมสูงถ่ายลงมานะคะ ล้างเรียบร้อยหั่นรากออกนะคะ ใส่ลงไป สลาลี่ใส่ลงไป แครอทใส่ลงไป ขิงใส่ลงไปนะคะ แล้วก็กระเทียม นะคะ แล้วก็ไก่นะคะ ไก่ก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะไปล้าง พวก ถ้วยชาม แล้วก็น้ำ อันนี้น้ำตาลกรวดนะคะ น้ำตาลกรวด ใส่ลงไปจัก เท่านี้ค่ะ เท่านี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นบ่ จริงๆเป้าหมายมื้อนี้บ่มีอีหยังดอกนะ คิดฮอดอยากคุยนำสบายดีกันบ่คะ สบายดีกันเนาะ แล้วมีอันที่ใส่อันซินนามอนลงไปนะคะ เดี๋ยวนี้มันของกินของใส่นะคะ หายากยิ่งกว่าทองนะ มีอันที่ใส่เพื่อเอากินเฉยๆนะคะ หักใส่ไปท่อนนี้นะคะ ไม่ใช่ขี้เหนียวเด้อค่ะยะทวามีแอนเด้อ ใส่เอากลิ่นของมันเฉยๆหรอกเนาะค่ะเนาะ โอ้ มันเข้าตา แล้วก็มีแอนที่ใส่ซีอิ๊วขาวนะ มันเข้าตา ใส่ซีอิ๊วขาว ลงไป ใส่ไปตามความชอบ อยากกินแซ่บซ้ำใดก็ใส่ไปซ้ำนั่นล่ะเดี๋ยวมีแอนชิมาหาอย่างนี้ อันนี้เป็นสไปซ์ของมีแอนนะคะสไปซ์พวก ผงกะหรี่พวกผงกระเทียมพวกเม็ดลูกผักชีพวก เม็ดอย่างต่างๆนะก็เยอะแยะไปหมดแล้วค่ะ นี่มีแอนหาอันนี้ค่ะ โป๊ยกั๊ก ใส่โป๊ยกั๊กลงไป วันนี้เฮ็ดแกงเส้นกินง่ายๆมีแอนมีลูกชิ้นพร้อมเด้ เป็นลูกชิ้นที่ซื้อของอยู่นี่แหละของแคนาดาใส่ไปซ้ำนี่ค่ะเอาความหอมเอากลิ่นซื่อนะคะ ใส่ไปสองดอกนะคะ ก็ ต้ม แล้วก็ต้ม แบบเป็นบดมากกับมี่นะแต่ว่ามีแอนอยากใส่เป็น แท่งเป็นท่อนสไปมีแอนก็เยอะแยะค่ะ มีสุหมอง นะคะ แล้วก็ปิดแล้วก็ใส่สิใส่ กระเอ้ยมันกระเทียม ใส่พริกไทยดำค่ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวดุนเติบเนาะ ใส่ไป แกงเส้นจ้าง่ายๆพ่อบ้านกับลูกอยากกินบอกว่าต้มวุ้นเส้นให้กินแน่ว่าสั่น ต้มวุ้นเส้นให้กินแน่ค่ะมัมมี่นะคะ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือใส่เกลือ นี่ค่ะ เกลือ ใส่ลงไป นะคะ แล้วก็เราค่อยเติมผงไก่ไปที่หลังตอนมันเดือดนะ มาเมืองค่ะมาเมืองไก่ๆมาดูใกล้ๆถ่ายเองนะคะถ่ายเองตัดต่อเองทุกอย่างทำเองหมดค่ะ ไม่มีตากล้องนะคะ นะคะลูกแอนเฮ็ดรายงานค่ะ ครูให้เฮ็ดรายงาน ให้เฮ็ด ฝึกเฮ็ดเว็บไซต์ว่าซั่นนะคะสิเอามัมมี่เป็นตัวประกอบในเว็บไซต์ว่าซั่น สิเฮ็ดอิหยังก็ว่ากันอีกทีนึงอันนั้นเป็นเรื่องของลูกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะได้จังซี่นะเดี๋ยวมีแอนสิต้มให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเปื่อย นะคะ ให้มันเป็นน้ำซุปแซ่บๆนั่นแหละค่ะนะคะเราค่อย เอาเส้นลง เดี๋ยวมีแอนสิเอาไก่ขึ้นมาเฮ็ดเป็นไก่ฉีกนะ เดี๋ยวเฮามาหั่นอันนี้กันจ้ะเดี๋ยวเฮากลับมาต้มกันนะคะ นี่จะเอาไปล้าง ใส่สำนีก่อนนะจ้ะเดี๋ยวแซ่บบ่แซ่บจังใดว่ากันอีกที่นึงนะคะ อ่ะ ย้ายมา ต้ม มีแอนเปิดไฟสูงก่อนนะคะเปิดไฟสูงก่อนนะเห็นไหม เปิดไฟสูงหอดนี้นะ7นะคะ เปิดไฟ เดี๋ยวเรามาหั่นอันนี้กันต่อค่ะหั่น เห็ดหอมค่ะ คิดฮอดจะบ่ได้พ้อกันโดนมีแอนบ่มีหม่อง ตั้งกล้องเนาะเอาจังซี่ล่ะ ได้คุยกันไปพร้อมเนาะค่ะเนาะคุยกันไปพร้อมบ่รู้ว่าสิคุยหยัง เฮ็ดสดก็ บ่ค่อยแนะนำอยากให้เฮ็ดสดดอกเพราะว่ามันอัพคลิปอัพหยังลำบากเพราะว่าเดี๋ยวนี้การเฮ็ดคลิป YouTube ก็ น่าสิมีปัญหานะแอนก็บ่รู้คือกันปัญหาเรื่องพวกค่าใช้จอกใช้จ่ายของ YouTube ไปจั่งซั้นเนาะ ก็เอาจั่งซี้ล่ะอัดแล้วก็ไปลงเนาะค่ะเนาะ ก็คุยกันไปม่วนๆเนาะสำบายดีบ่ มีแอนนะเฮ็ดงานสิเว้าสู่ฟังมีแอนมีเฮ็ดคลิปกินส้มตำไป2คลิปนะแต่ว่ายังบ่ทันได้อัด <laughs> เพราะว่ามีแอนเฮ็ด overtime หลายเนาะมีแอนเฮ็ดงาน nursing home เนาะค่ะเนาะ nursing home ก็คือบ้านพักคุณตาคุณยายนะ เห็นไหมเห็นมีแอนไหมคะ เห็นมีแอนไหม เนี่ยค่ะ เฮ็ด บ้านพักคุณตาคุณยายมันมีหม่องตั้งกล้องอีหลีเด้ หั่นเห็ดกันไปนะคะ ก็คลิปไลฟ์สไตล์ก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะนะคะคลิปไลฟ์สไตล์เขาครัวเนาะ บ่ได้ว่าเป็นคลิปที่ว่าเป็นเฮ็ดกับข้าวแบบซีเรียสต้อง เป็นแบบ จัดมุม มีสตูดิโอมีแอนกะในครัวนี่แหละค่ะนะคะเอาง่ายๆเอาบรรยากาศง่ายๆเว้าผู้เดียว หั่น เห็ดอันเนี้ยลูกแอนมักเห็ดหอม ใส่เสริมไปจ้ะ ใส่เสริมไปเนาะเดี๋ยวจะเอาลูกชิ้นมาให้มึง นี่ค่ะ ลูกชิ้นเป็นจังซี่นะคะ ลูกชิ้น แซ่บนะคะเพราะว่าพวกแอนบ่ได้ไปตลาดเอเชียแล้วล่ะบ่ค่อย บ่ได้ไปแล้วล่ะบ่ได้ไปเลยล่ะไป ก็เลยต้องสนับสนุนอาหารที่เฮาหาซื้อได้ตามท้องถิ่นเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นเนี่ยล่ะค่ะ เป็นลูกชิ้นเนื้อ นะคะ สิไปเลือกกินก็บ่ก็ยากลำบากบ่แม่นว่าบ่ได้สิเลือกกินก็ได้อยู่แต่ว่ามันมีให้กินจั่งใดก็กินจั่งซั้นนะคะเพราะว่าสถานการณ์จั่งซี้เนาะเราสิไปเลือกอันนั้นอันนี้มันก็ลำบากมันออกไปไสก็ลำบากร้านค้าร้านขายจั่งซี้ก็ปิดไว้สมมุติว่าอยากได้อันนั้นอันนี้จั่งซี้เขาก็บ่เปิดนะคะมีแอนเฮ็ดหน้ากากแล้วก็เฮ็ดอันที่คาดหน้ากากไปแจกเพื่อนๆนะคะวันนี้เพื่อนๆก็อยากได้กันหลายเนาะอยากได้กันสุผู้สุคนนั่นล่ะมีแอนบ่มีกระดุมนะคะกระดุมหมดมีแอนเฮ็ดไปตั้งเท่าใดเฮ็ดไป10 20เฮ็ดไป30อันหมดเกลี้ยงนะคะมีแอนบ่ได้เฮ็ดขายดอกค่ะเขาเจ้าก็อยากให้เงินอยู่แต่ว่ามีแอนคิดว่าเฮ็ดไปมันก็คือสิบ่ได้กำหลอกกำไรอิหยังดอกมีแอนเฮ็ดแบบว่าบริจาคให้เขาเจ้าไปจั่งซั้นแหมค่ะเฮ็ดแบบเฮ็ดเอาบุญเอากุศลไปจั่งซั้นแหมค่ะเนาะเฮาก็ถือว่าเป็นการเฮ็ดแบ่งปันน้ำใจให้กันเนาะเขาเจ้าก็อยากให้เงินมีแอนอยู่แต่ว่ามีแอนบ่เอานะคะมีแอนบ่เอาบ่อยากได้นะอยากเฮ็ดเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วว่าสิเฮ็ดให้เพิ่นก็เลยเฮ็ดแล้วบัดนี้วัสดุอุปกรณ์หมู่เพิ่นอยากได้เพิ่มไงอยากได้หลายๆสีจั่งซี้ค่ะบางคนก็ให้เงินมามีแอนก็บ่เอาเอาคืนเขาเจ้าอยากอายเอาบ่รู้บอกบ่ถูกมีแอนเป็นคนขายของบ่เป็นเดะก็คือตั้งใจไว้แล้วไงว่าสิเฮ็ดให้เขาเจ้าแหมจ้ะตั้งใจไว้ว่าสิเฮ็ดให้เขาเจ้าไว้ใช้นะคะมีเฮ็ดหน้ากากไปแจกหมู่พ่อบ้านนะเพราะว่าพวกหมู่พ่อบ้านนี่เขาเจ้าบ่มีหน้ากากแล้วมันก็บ่มีขายพร้อมก็เลยเฮ็ดไปแจกเขาเจ้าเฮ็ดไปทั้งหมด20อันแล้วก็ที่คาดนี่ก็เฮ็ดบ่เสร็จเพราะว่าบ่มีกระดุมไปหาซื้อร้านใดก็บ่มีเขาปิดกันหมดปิดกันหมดบ่มีนะคะก็มันเป็นช่วงอิหยังที่แบบว่ามันขาดตลาดเนาะสิว่าขาดตลาดก็บ่แม่นมันธุรกิจมันปิดแหมจ้ะมันก็บ่รู้สิไปหาซื้อไสซื้อออนไลน์ก็บ่รู้ว่ามื้อใดสิได้เนาะก็สั่งออนไลน์ไปแล้วล่ะกระดุมแต่ว่าก็บ่รู้ว่ามื้อใดสิได้ผ้านี่ก็มีหลายอยู่แต่ว่าก็เป็นลายที่สิเอาเป็นลายทันสมัยก็คือสิบ่มีก็ได้ตามลายที่มีแอนมีเนาะค่ะเนาะหมู่เพิ่นก็บ่ได้มาติอิหยังเนาะไปเฮ็ดงานก็ภูมิใจเดะไปเฮ็ดงานเห็นซุผู้ซุคนเนาะเกือบซุผู้ซุคนน่ะเกือบซุผู้ซุคนอีหลีเดะก็พนักงานก็มีหลายอยู่ในที่ทำงานก็มีห้องครัวมีห้องซักผ้ามีคนทำความสะอาดมี หัวหน้า nurse แล้วก็มีเจ้านายพวกผู้จัดการต่างๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นบ้านพักคุณตาคุณยายเนาะก็สิมีหลายๆแผนกนะคะ แต่ว่าแผนกหลักๆก็คือแผนกมีแอนแผนกมีแอนเป็นแผนกที่หลักๆอีหลีเป็นแผนก ดูแล ผู้ซอยพยาบาลเป็นผู้ดูแลสุขภาพคนป่วยเนาะค่ะเนาะ ก็ ย่างไปมุมใดจั่งซี้สิเห็นหมู่ใส่ก็ปลื้มใจเดะปลื้มใจนะคะ ปลื้มใจเอาเรามาเอาเรื่องแกงเส้นเราต่อนะ เดี๋ยวให้น้ำมันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีแอนสิเอาอัน เห็ดหวานมาซั่น เห็ดหอม มันหอมอีหลีเดะเห็ดหอมเห็ดหอม ใส่ในหม้อเนาะค่ะเนาะก็เอาเป็นว่ามาคุยกันเนาะคิดฮอดก็มาคุยกันไปจั่งซั้นล่ะแล้วก็นี่ก็ลูกชิ้นเฮาไว้ใส่ตอน พุ่นละใกล้ๆจบพุ่นละเนาะค่ะเนาะจะจบการแสดงนะคะแล้วก็เส้นคือกัน เดี๋ยวตอนนี้ก็สิขออนุญาตไป ล้างถ้วยล้างชามเพราะว่าเฮ็ดหกไว้เด้ เฮ็ดหกไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างไปพร้อมเฮ็ดไปพร้อมล้างไปพร้อมนะคะมันสิได้บ่หกพูนนะคะนี่ก็คือวิธีการเข้าครัวของมีแอนเนาะถ้าเกิดว่า เฮ็ดแล้วล้างเทื่อเดียวมันสิขี้คร้านมันสิ เฮ็ดให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยมันหลายบ่อยากล้างบ่อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดไปพร้อมช่วงรอจังหวะจั่งซี้ก็ล้างไปเฮ็ดไปล้างไปจั่งซี้ก็ใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์เนาะ ก็ มื้อนี้ก็คิดฮอดก็เลยมาคุยกันเนาะเดี๋ยวต้มเส้นหน้าตาเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีเนาะค่ะเนาะ หม้อโมโหแล้วค่ะเดือดปุ๊บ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 ละ มีแอนใส่อัน มีแอนจิตักอันนี้ออก ตักฟองออกมีแอนใส่เห็ดหอมลงไปแล้วนะหอมมากๆเลยหอมอีหลี หอมจริงๆ เห็นไหมคะมาดูใกล้ๆเลยค่ะ มาดูใกล้ๆเลย เห็นไหม เดือดจัดโมโห อย่ามาว่าฉันอ้วนนะโมโหนะ ตักฟองออกนะคะ เดี๋ยวถ้าไก่สุกนี้นะคะไก่สุกมีแอนก็จะตักใส่ถ้วยแล้วก็มาทำเป็นไก่ฉีกนะคะ <laughs> เอาฟองไปทิ้งก่อนนะคะ ว่าฉันอ้วนนะฉันโมโหมากเลย อ้วนมั่งคอสั้นมั่งหน้าใหญ่มั่งโน่นนี่นั่นมั่งโอ้ตายค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะใส่ เนี่ยค่ะ ผงชูกำลังนะคะ ผงไก่ นะคะ ผงไก่ตาคนอใส่ไปซ้ำนี่กับพ่อค่ะ ซ้ำนี่นะคะ1ช้อนใส่ไปเยอะกว่านี้มันจะอร่อยเกินมันจะซดหลายถ้วยแล้วมันก็จะ อ้วน นะคะ ก็จะโดนว่าอีกก็จะเครียดให้กับเจ้าอีกอะ เอาไป แค่นี้พอแล้วค่อยไปปรุงรสแซ่บๆใส่พริกป่นใส่โอ้พริกป่นก็สิบ่มีกินแล้วจ้ะ หาซื้อบ่ได้พริกแห้งเพราะว่ามันขาดตลาดมาตั้งแต่เดือนใดเดือนมกรา มีแอนไปจ่ายตลาดกับพ่อบ้านนะเดือนมกรานะ ไปจ่ายตลาดเอเชียนะ ปิดฝาไว้ค่ะปิดฝาไว้ปล่อยให้เดือดให้โมโหไปนะคะ มีแอนสิไปทำการหั่นผักนะคะ มีแอนเอาอัน ไก่ออกมาแล้วนะคะ สิเส้นสิใส่เส้นสิใส่ไปทั้งหมด4 6ก้อน6ก้อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเหลือก็ได้เป็นอาหารเที่ยงมื้ออื่นพร้อมนะคะเนาะ ใส่ไป6ก้อนมีแอนเพิ่มน้ำนะคะ เพิ่มน้ำ ไป6ก้อนมีแอนใส่เห็ดหอมไป ก้อนหนานี่เนาะ ใส่เส้นไปเดี๋ยวมีแอนสิเติมซีอิ๊วดำนะ ใส่ไป6ก้อน น้องโอเว่นนี่มักซดน้ำขนาดนะ เอาใส่5ก้อนไปก่อน6ก้อนมันสิเฮ็ดให้เส้นมันสิเฮ็ดให้น้ำมันแห้งโพดเนาะค่ะเนาะใส่ไป5ก้อนก่อน ก้อนที่6ค่อยมาใส่ตามหลังก็ได้ ใส่ตามหลังตอนที่เฮาสิเอามา แบ่งไว้เป็นอาหารเที่ยงมื้ออื่นนะแม่ค่ะ เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันคุ้มเนาะค่ะเนาะให้มันกินได้มื้อรุ่นพร้อมจังซี่แหมค่ะ นะคะห้องพ่อบ้านนั่นก็สิห่อไปกินที่ทำงานพร้อมเด้มื้ออื่นอาหารเที่ยง นะจ๊ะ มีแอนก็หั่นผักหั่นหยังแล้วล่ะเดี๋ยวก็สิเฮ็ดกระเทียมเจียว ลูกชิ้นเฮาก็ มัดไว้ ลูกชิ้นเฮาก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวมีแอนให้เบิ่งมันเป็นจังได ลูกชิ้นนะ คือกันกับลูกชิ้นบ้านเฮานั่นล่ะนะคะ คือบ่ แซ่บอยู่จ้ะ มันบ่ถึงกับแบบว่าเป็นเนื้อเนียนนะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ใส่แป้งมันมีแต่มันเป็นเนื้อล้วนๆเนี่ยค่ะ โอเว่น มันมีแต่เนื้อล้วนๆไงมันก็เลยเป็นจังซี่ เห็นไหม ใช้ได้ค่ะใช้ได้นะคะ เมียนก็สิใส่ บ่ใส่หมดดอกใส่ไปจักครึ่งถุงกับพ่อมันมีทั้งหมด26ใส่ไป12นะคะเพราะว่าเรามีเนื้อไก่พร้อมเนาะค่ะเนาะ กะต้มเส้นให้สุกนะคะ มีดบอเดี๋ยวน้ำมันเดือดใส่ซีอิ๊วดำลงไปก็สิเป็นอันกินได้แล้วล่ะค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็สิได้ไปกินกันแซ่บๆเนาะ แกงเส้นเราสุกแล้วจ้าวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆของแม่แอนนะคะก็ ลูกกับ คุณพ่อบ้านอยากรับประทานนะคะมีแอนเอากระดูกไก่ลงไปใส่อีกนะแล้วก็มีลูกชิ้นในไก่เราฉีกเสร็จแล้วมีกระเทียมเจียวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันนะจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนนะคะโชคดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้ารักและคิดถึงเสมอนะคะ